หมอกควันน่าจะเยอะหน่อยนะฮะ มันจะเป็นทางลงเขาอย่างเดียวนะฮะ ยาวตั้ง 2-3 กิโล หมู่บ้านใหญ่นะครับบวกจั่นเนี่ย สวยงามมากครับที่นี่ ชมวิวกินลมไปเรื่อยๆฮะ โฮมสเตย์เยอะครับที่นี่ อาหารอร่อยอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะ แล้วมีป้ายนี้ด้วยฮะ มีวิว ข้างนอกที่ร้านอาหารนะฮะ ลุงแดงตะลอนทัวร์สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงพามาเที่ยวบวกจั่นอีกทีฮะ ครับมีเส้นทางขึ้นไปบวกจั่นแคมปิ้งฟาร์ม ตรงนี้เราอยู่สันเขตแดนฮะ โดยที่ได้คุยกับเจ้าของร้าน หรือโฮมสเตย์ร้านเนี่ยเชอร์ซอเนี่ย เขาได้บอกเล่าว่า เขตสันแดนเนี่ย จะเอาต้นไม้ตรงนี้เป็นหลักฮะ แล้วก็จะมีตามแนว ถนนเนี่ย เป็นทางสามแพร่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ถ้านับจากต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้นะ มองมาทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่ริมครับตรงนี้ ถ้ามาด้านนี้ถ้ามองด้านนี้ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหางดงฮะฝั่งนี้ จะเป็นหางดง ถ้าเลยหมู่บ้านนี้ไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะเมิงฮะเขตอำเภอสะเมิง หน้าร้อนก็ ไม่ร้อนมากฮะ เคยมาที่ตอนช่วงฤดูหนาวฮะ อากาศดีมากเลย หมอกควันน่าจะเยอะหน่อยนะฮะ นู่นร้านอาหารที่ลุงแดงเคยไปนั่งทานข้าวฮะตรงนั้น เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะแวะไป ใช้บริการหน่อยนะครับ ร้านอาหารอร่อยครับที่นี่ ครับ ไปเที่ยวต่อ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อ เราจะไปเที่ยว ข้างบนกันครับ นะฮะ มาเก็บภาพตรงนี้ก่อนครับ วิวตรงนี้ก็สวยนะครับที่เนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็นอิงดอย อิงดอยโฮมสเตย์ เห็นไหมครับตรง เสาไฟนะฮะ นะครับอิงดอยโฮมสเตย์ เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ เมื่อปีที่แล้วลุงแดงลงมาทางนี้ครับ ลงมาทางนี้แหละ มันจะเป็นทางลงเขาอย่างเดียวนะ ยาวตั้ง 2-3 กิโล รถวิ่งสวนกันไม่ได้ฮะ ต้องใช้โฟร์วีล ลงอย่างเดียวครับ ทางชันมากฮะ กลับรถไม่ได้ฮะต้องลงไปกลับข้างล่างเลย นะถ้าลงไปได้นะ หมอกเยอะหน่อยครับ หมู่บ้านใหญ่นะครับบวกจันเนี่ย สวยงามมากครับที่นี่ นี่คือพาหนะคู่ชีพลุงแดงฮะ นิสสันเทอร์โนพาเที่ยว ชมวิวกินลมไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบวกจันแคมปิ้งฟาร์ม หมอกควันเยอะนะครับที่นี่ หน้าแล้งลูกค้าคง ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะที่นี่ ครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านนี้ครับ โฮมสเตย์เยอะครับที่นี่
สุดยอดมากครับ
ชมวิวทิวทัศน์ที่บวกจั่นครับ ลุงแดงพาเที่ยวพาชมครับ
โอเค
เราไปต่อกันครับ ไปชมวิวในหมู่บ้านกัน
หมู่บ้านมงนะครับ
ประชาชนที่นี่ส่วนมากจะเป็นชาวมง ไปกันต่อครับ เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านฮะ ไปเที่ยวชมวิถีชุมชนที่นั่น ครับตอนนี้ลุงแดงมาอยู่ที่หน้าหินดอยแคมปิ้ง ครับวิว ตรงนี้ฮะหินดอย นะครับ หินดอยแคมปิ้งฮะ เดี๋ยวแวะทานอาหารหน่อยวันนี้ ร้านอาหารที่นี่โอเคอร่อยใช้ได้ฮะ วันนั้นก็วิวทางสามเมืองฮะ นะครับวิวทางสะเมิง เห็นไหมครับสะเมิง ไปเราแวะชมร้านอาหารกันฮะร้านที่นี้ ร้านครัวแม่ว่างนะแม่ว่าง
ไม่ว่างค่ะ
แม่ว่างโอ้ ร้านครัวแม่ว่างอร่อยครับนี่ ลุงแดงมารับประทานแล้ว นี่แม่ค้า เนี่ย อาหารอร่อยอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะ แล้วมีป้ายนี้ด้วยฮะ งดแปะทุกอย่างฮะ งดแปะงดแปะ งดเชื่อเบิดทวง ครับ นี่วิว ข้างนอกที่ร้านอาหารฮะ สวยมากฮะ นั่งทานอาหารไปชมวิวไปฮะ บรรยากาศร้านอาหารนะ ชมวิวที่ร้านอาหารฮะ หน้าหินดอยแคมปิ้ง ชมทิวทัศน์ไป วิวสวยๆฮะอาหารอร่อย ตอนนี้ อากาศถ้าไปโดนแดดจะร้อนหน่อยฮะ แต่เข้ามาในร้านอาหารนี่ลมเย็นดีเลยครับ ตรงนี้หิมดอยแคมปิ้ง สวยฮะวิวตรงนี้สวย สวยงามมาก โอเค ลุงแดงขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลุงแดงสวัสดีครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ